สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกา เราจะมาดูกันว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง ดวงของท่านทั้ง แปด วันนะคะ ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทร อุเยอะเยปะชดะ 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 ขอให้ปะ ขอให้โดน ขอให้รวยทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งอาจารย์ศรีด้วย เราจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันอาทิตย์โชคจะได้จากเลขบ้าน เลขเก่าที่ท่านตาม หรือบ้านเก่าของท่านนะคะ แล้วก็เลขรถ รถใหม่ป้ายแดง ถ้าไม่มีรถ บางท่านบอกไม่มีรถทำไงอาจารย์ รถป้ายแดง ใครก็ได้ที่เราเห็นต่อหน้าต่อตานะคะ ก็ติดไว้นิดนึง ถ้าไม่มีรถป้ายแดง ก็รถของเรานั่นแหละ จะป้ายแดงป้ายดำ มอเตอร์ไซค์แท็กซี่ ปิกอัพได้หมด หรือท่านนั่งวินมอเตอร์ไซค์ หรือสั่งอาหารแก๊ปได้หมดนะคะ รถทัวร์ รถเมล์ รถแท็กซี่ที่ท่านนั่งไปเลขสวยก็ลองดูนะคะ ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจจะซื้อมาใหม่หรือเอ่อมีหลายเบอร์ เบอร์ไหนออกแล้ว เบอร์ไหนยังไม่ออกก็ลองซื้อติดไว้นะคะ เลขนั้นมีสอง มีหนึ่ง มีเก้า สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์ โชคนั้นจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้บ่อยๆนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้บ่อยๆ เรื่องการเรื่องงานนะคะ หรือมีเบอร์เดียวก็เบอร์เดียวก็ได้นะ เบอร์โทรศัพท์นั้นเราจะต้องจัดเป็นคู่คู่ คู่ไหนออกแล้วคู่ไหนยังไม่ออกก็ตัดมันทิ้งไปนะคะ แล้วก็เลขที่บ้าน เจ้าที่บ้านให้โชค เลขที่บ้านให้โชค จุดธูปสั้นธูปยาว เป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขจะได้โชคจากตรงนั้น แล้วก็อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะคุณพ่ออยู่ขอพรคุณพ่อ ถ้าพ่อไม่อยู่ก็ซื้ออายุฝาโรงณตอนนั้นนะคะ เลขนั้นมีหนึ่งมีสี่มีศูนย์ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอังคาร โชคจะได้จากเลขฝัน ฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตาย ได้หมด แต่อย่าบอกใคร ถ้าตีไม่เป็นเอามาลงใต้ YouTube เดี๋ยวอาจารย์ตีให้นะคะ แล้วก็บัตรทำงาน บัตรทำงานที่เราไปสแตมป์ทุกวัน บางท่านบอกว่าไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานก็เลขที่บ้านค่ะนะคะ ไม่ได้ทำงานก็คือเลขที่บ้าน เลขฝันนะ บัตรทำงาน โชคลาภนั้นมีแปดมีหนึ่งมีหก สามตัวมาหนึ่งตัว สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางวัน โชคจะได้จากพระราหูพ้นทรัพย์ถ้าท่านไปไหว้พระราหู ขอพรพระราหู แล้วก็เลขที่บ้าน เจ้าที่บ้านให้โชค หรืออายุแฟน อายุตัวเอง พศเกิดนะคะ เลขนั้นมีห้ามีหนึ่งมีเจ็ด สามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันพุธกลางคืน โชคจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญ การที่ท่านไปทำบุญยอดกฐินพระป่าเนาะยอดกฐินลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ลองดูนะคะ แล้วก็คนท้องให้โชค ผู้หญิงขาวอวบให้โชค เพื่อนโทรมาบอกจากแดนไกลจากต่างจังหวัด หรือบางท่านก็จากต่างประเทศก็ยังมีเลยนะคะ เลขนั้นมีห้ามีสองมีสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันพฤหัสเด็กบอกกุมารให้นะคะ เด็กบอกกุมารให้ ถ้ามีเด็กเล็กเด็กแดงหรืออายุลูกของคุณก็ได้นะ ถ้ามีเด็กเล็กหรือกุมารเขียนศูนย์ถึงเก้าใส่ภาชนะ ถ้ามีเด็กให้เขาเขาจับ แต่ถ้ามีกุมารคุณจับเองนะคะ แล้วก็ถ้าคุณได้ไปงานศพงานขาวดำ อายุฝาโลงศาลาที่ไว้ศพหรือรถลากศพก็ได้เช่นกันนะคะ อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่ ถ้าคุณแม่อยู่ขอพรคุณแม่ อายุพศเกิด หรือคุณแม่ไม่อยู่ก็ซื้อณตอนที่คุณแม่ท่านเสียชีวิตนะคะ อายุฝาโลงนะคะ เลขนั้นมีศูนย์มีหนึ่งมีสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์โชคจะได้จากเลขที่บ้าน บ้านที่ท่านอยู่ นอนออฟฟิศหรือนอนบ้านเจ้านาย ไปนอนรีสอร์ทไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ เอาที่คุณนอนนะคะ ได้หมดนะ แล้วก็ท้ายบัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม เลขที่คุณคำนวณ ท้ายบัตรประชาชนนะคะ บัตร เอ ที เอ็ม เลขที่คุณคำนวณ แล้วก็เลขรถรถที่ไปเฉี่ยวไปชนมานะคะ รถที่ไปเฉี่ยวไปชน หรือกำลังซ่อมก็ได้ เลขนั้นมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปด สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันเสาร์โชคจะได้จากนางไม้นางตะเคียน เวลาท่านไปเอ่อไปทำบุญกฐิน บางวัดก็มีตะเคียนมีนางไม้นะ ท่านอาจจะไปขอก็ได้ ลูบแป้งติดตัวไปก็ไปลูบไปขอนะคะ แล้วก็ ยอดกฐินลงท้ายด้วยเลขอะไรก็ได้ หรือท่านซื้อของเข้าบ้านชิ้นใหญ่ที่มันมีตัวเลขมันมี number นะคะ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็เจ้าที่บ้านให้โชค เลขที่บ้านให้โชคนะคะ เลขนั้นนะคะ มีสอง มีเก้า มีสาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้ข้างบนเด่นแปดเด่นห้ารองหนึ่งดับสามชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มา ข้างล่างเด่นสี่เด่นเจ็ดรองแปดดับหกชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาเช่นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามอาจารย์ศรีแชร์ให้เพื่อนเข้าไปในเพจเข้าไปเฟซบุ๊กไปขอเป็นเพื่อนอาจารย์นะคะ แล้วก็โทรมาดูดวงเปิดดวงกับอาจารย์ สามร้อย ถามได้ทุกเรื่อง เก้าสิบเก้า สองคำถาม สี่สิบเก้า หนึ่งคำถามค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สิบหก พฤศจิกาขอให้ทุกท่านรวยๆนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ รักทุกท่านนะคะ